นี่ไอ้แก แกบอกว่าฉันน่ะสวยสู้มันไม่ได้งั้นเหรอ ฮะ
เออคือคือเปล่านะคือคือว่า
พี่ป๊อป พี่ป๊อปทำอะไรเนี่ยฮะ
อืม พี่กำลังเตรียมเนี่ยแพคเกจจิ้งที่จะขายให้ลูกค้าไงสินค้าตัวแรกที่พี่จะขายเลยนะเกาลัดสายพันธุ์ญี่ปุ่นสีทองเม็ดเล็กสรรพคุณเพียบเลยเนี่ยดูดิ สวยไหม
โอ้สวยนะเนี่ย
อ่าสนใจก็ทักแชทได้เลย
ว่าแต่ทำไมถึงกินเลอะขนาดนี้ล่ะฮะ
อ่า อันนี้ไม่ใช่เกาลัดจ้ะ อันนี้เป็นแมคคาเดเมียอันนี้ก็อบสดใหม่เลยนะอร่อยกรอบหวานมัน
ขอกินบ้างดิ
จะกินเหรอ
อืม
ได้แล้ว เดี๋ยวพี่แกะให้ใหม่นะ นี่เป็นไงล่ะเม็ดโตๆกรอบไหมโอ้ยเสียงดังเลยเนี่ย
อืม อร่อยอ่ะ อืมพี่ป๊อปยืมมือถือพี่หน่อยดิ
หืม มือถือ ได้ได้ดิ
เพื่อนผู้หญิงพี่ทำไมเยอะจังอ่ะหนูขอลบออกหน่อยแล้วกันนะ
ได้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 เลยแต่แต่ขอแค่อย่าอย่าลบคนที่พี่เมย์ไว้ว่าแม่ก็พอ
เดี๋ยวนะพี่ป๊อป ทำไมแม่พี่เยอะขนาดนี้เนี่ยฮะ
เออ <laughs> อ๋อ พี่ลืมบอกปาล์มนะพ่อพี่น่ะเป็นคนที่ใช้ชีวิตสุดเหวี่ยงเลยนะ ปาล์มปาล์มไม่เข้าใจความสุขของพ่อพี่หรอก อืม เดี๋ยวพี่ <coughs> ทำงานต่อนะ โทโทรศัพท์ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่คุยกับลูกค้าตอบแชทเนี่ยเดี๋ยวเขาสั่งละ
พี่ป๊อปเป็นไงหนูซื้อชุดมาใหม่ สวยไหม
อืมสวยจ้ะสวย
หันมามองดีๆก่อนสิเป็นไงดูสิสวยปะ
อืมสวยสวยกว่าของน้ำมนต์เพื่อนปาล์มเยอะเลย
นี่ พี่รู้ได้ไงว่าชุดหนูสวยกว่าชุดของพี่น้ำมนต์อะเคยเห็นเหรอ
เออเออคือไอ้ไอ้พี่เบนซ์ไงพี่เบนซ์แฟนน้ำมนต์อ่ะบอกบอกพี่
นี่ไอ้แก แกบอกว่าฉันน่ะสวยสู้มันไม่ได้งั้นเหรอ ฮะ
เออคือคือเปล่านะคือคือว่า
เปล่านะ พี่ไม่ได้พูดแบบนั้นนะ
อ๋อ
เฮ้ย นี่มันความสัมพันธ์แบบไหนกันวะเนี่ย